ภารกิจสุดคิดถึง ทางช่อง เจ็ด เอช ดี พิธีกรคนสวยยาหยี-ปริยชาต จะพาทุกคนย้อนวันวานไปกับความทรงจำสมัยเด็กของ แอม พีรวัศ กุลนันท์วัฒน์ เริ่มภารกิจแรกกับกีฬายิงธนูที่แอมเมาถึงที่มาความคลั่งไคล้ในการยิงธนู มาจากไอดอลคือโจอี้ บอย เพราะหลังจากที่ได้เห็นโจอี้ยิงธนูเลยเกิดความประทับใจทำให้อยากเล่นตามและความที่แอมเป็นคนทำอะไรแล้วต้องไปให้สุดหลังจากเริ่มสนใจเล่นธนูก็ลงทุนซื้ออุปกรณ์การเล่นมาแบบเต็มสตรีม งานนี้เลยโดนคุณภรรยาเฉ่งจนหูไหม้ทีเดียว นอกจากแอมและยาหยีจะได้โชว์ฝีมือยิงธนูแล้ว รายการยังเชิญรุ่นน้องคนสนิทสมัยมัธยมมาร่วมพูดคุยและขุดคุ้ยวีรกรรมซนๆของแอมให้ได้ฟังกันอีกด้วยก่อนจะไปตะลุยภารกิจที่สองคือปีนผาจำลองที่งานนี้มีเซอร์ไพรส์เมื่อแอมจะต้องแข่งขันปีนผาจำลองกับแขกรับเชิญพิเศษเพลงรบทิติกุลดิลกล่ามภาษามือจากรายการข่าวของช่อง เจ็ด เอช ดี ที่เป็นเพื่อนสุดซีติดตามทั้งหมดได้ในรายการ ภารกิจสุดคิดถึง Let's go my friend วันจันทร์ที่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี ดูทีวีกด สามสิบห้า